บางบอร์นึงอย่างลงไฟได้นึงได้นี่ สิบก่าโตจักโตก่อนุสิบหกลกครับตกออบัดนี้พี่น้องนี่ตอนนี้สิบป,ปีงปากินเรืนอาพี่น้อง ทักทายสบ,บายดีอยู่กับศรีอีคลิปหนึ่งเมื่อนี้มีอุปกรณ์นะสภาระอุปกรณ์นี่ก็มีธงมีเปมีมองมีอุปกรณ์จับปลาต่างๆนั่นแหละมาในคลิปเขาป้าอีกครั้งหนึ่งเกี่ยมเดินทางนี่มากันสองคนกับม่คนเก่าพี่น้องขออนี้ก็ทักทายสบ,บายดีอีกคลิปหนึ่งเดินทางไปเอาปลาในจุดที่ชรีเคยไปเอาเพราะว่ามื้อนี้เป็นมืพ้พุนตกตั้งแต่เมือ่อวานนั่นแหละตกจนมดคืนนั่นแหละ ก็เลยวางแผนพากันไปเอาป้าแต่ว่าการเดินทางนี่สิไปหอดพุนหรือบอ่อนี่เดี๋ยวสิตัดภาพเป็นขั้นตอนพี่น้องไปบ้านนี้เดินทางอ่าเขตอ่างเก็บน้ำยูุบานนี่แหละแต่ว่าห่างจากจุดนี้หลายกิโลอันนี้เป็นเขตตรงหน้าเขตบบตนาลี่พี่น้องโอ้ยนำเต็ม,มเลยนี่ฝนต๊กแห้งนนะตกตัมม้งแตเมบอวานบอสูดหรือ,อโอ้ยแต่เมืม่อมบ่อ่านนะพี่น้องตกกันมืืดคืนเลยคืนนี้กัแล้วก็เลยมีนำ ปลาขึ้นนะพี่น้องเธอรีไปเอาปลาขึ้นจับปลาขึ้นฝั่งนี้ดำแล้วมเมื่อแล้วฝั่งนี้ยังอยู่บางบอ่อนนี่ยังไปพี่น้องการเดินทางนี่โอ้ยหอดหรือบอ่อนี่ล่ะยากทางนะตระกั้นเลยมอเตอร์ไซค์รถจักรยังรถเทีาา่ยวเ,เลยทางนี่อุ้งนำว้ทางไหนความได้เยอะบ่ความได้เยอะบ,บ่บ้านนี่ มันยังอะนะมีมีคนนะคนน่าจะจับปาลาแล้วนะโอ้คนจับปลาได้เห็นไหมอ๋อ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 ไรไรอันนี้โอ้โอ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 อยออนนอเอาลงรถกันให้่น้องนี่มาพ่อชาบานจับปลาไดน้นีำม่านบ๊อบคนนั้นนี่เลยปลาคนใดก็มีแต่ปลาขาวเลยพี่น้องนี่ มีแต่ปลาขาวว่านั่นเลยคนจับเอาเด้อก็อถูกนะฮะนี่ทวงหนึ่งนะคนใดนะนี่เด้อโอ้งงมาได้นี่เลยมมนเน,ยนะาะโอ้นี่ก็ปลาเราท่านนี้อ๋อเอาเอาไปไปไปผนมาแต่ปลาคือการน,นั่นเองเลยโอ้ถูกยุบนน้ำลงแล้วบ่โปละปลาจะมีปลาปลาโอ้แห่คักเลยผนมาแต่เอาปลาคือกันเพิ่นกเอา บุ้ง oh. สลามมาเนาะเนาะมาเลยจักโตนะโตเดียวเนาะออกมากอ๋อออกเลยลุดเลยเราจะดูในโล่สองลู่เลยล่ะทางต่อพี่น้องไปนี่เดินทางไปพุ่นหละเดี๋ยินศึกภาพอยู่พุณแหละอยู่พุ่นยังชิมีจุดจับปลาจุดที่เคยจับชุดก่อนนะเมื่อโซงซองซองปีก่อนนแล้วเอ้ พี่น้องเลยวิทย์เลยยังแต่ทอง่นจุดนี้เส้นทางยากนะพี่น้องนะหมื่นกิโตมผูกทองบึ้นขึ้นมาเลยสลีวิทย์เลยลรถสลีประดิษถ่ายทำนะอู้ยสลีจอดทุนเลยวิทย์เลยทางยากเลยตอนนี้นี่คนบึ้นขึ้นมาเลยนะตอนกลับใ่ผู้สีกลับในไหนยังอีกหลายกิโลนะหอดจุดหมายปลายทางจุดที่อาป่านะนี่หัวดีวกว่า ไ่เฉลี่ยเห็นไหมไปก่อนก็ย้อนที่ว่ายางน้ำ่นแหละไม่มียางน้ำเลยโอ้โหแค่นี้ละกอจุดนี้พี่น้่ท่างยากเลยกู้โหชิโนไฟใดในใดนี่โอ้ยมาตอนก่อมเลยยากเลยละโอ้ยโอ้ยชิโน่โอ้ย อ่าเจ้าในในรถจะเงยลบบมาฮ่าบจวันนี้ใครแน่หอดครึ่งทางแล้วพี่น้องสภาพรถ <c ười> ครึ่งทางล้วเพิ่นเลยอ่างเก็บนำเก็บนำทีจรีไปเอาป่าแต่ว่าเคทึงหมดเลยจเอาอยู่บอทึงนะ <ไป S 1> นี่ดิสภาพรถผ <c ười> ู้ผ่านตอง เมพ่อพชาวบ้านทนเอาป่าคือกันได้หนิทนจับป่าคือกันในะจุดนี้อันนี้ก็ไล่ลงอ่างมดเป็นหองเป็นห้วยน้อยนะนั่นระวนงเส้นทางเดินทางไปทางนี้รอ,อดอยู่าบอกมันหิ่งห้อ,องเลยเอา้าจับลจับบอลเอาป่าหน่อยนึงนะให้เล่นเฮ้ยพี่นอ้อยกูระเนธระนาดเลยอ๋อวันนี้ โอ้โหฮอร์เน่โอ้โมาฮอดพื้นที่นั่ความไปบ่ได้นะอันนี้ก็บไล่ลงอ่างอยู่พุ่นละที่จอดรถก่อนอันนี้เพิ่นจับป้าอันนี้ก็นปีงปลาตางเค็มกลางท่านที่จอดรถกอนพี่น้องนี่ทั้งแห่ทั้งมองเพิ่นกันในต้มในปลาอยู่บ่เพิ่นได้ปลาอยู่นี่ เราหาสถานที่จะจอดรถก่อนพี่น้องปะรถจักไว้บอนเถียงพี่น้องไปเบิ่งบอลสลีเคยจับปลาเมือสวงปีก่อน นี่น้ำล้นหมดนี่ดิป่อผลึกได้เลยมานแล้วบ้านนี้ป่อชมมาพอชัวคนเอาปลาเลยนี่บาดเดียวแล้วบ่านไหบาดเดียวหรือเปล่าปโอชมอุ้ยมานนะไอ้นาะโอ้ยปลาบาดเดียวเพคนบ้านนี่นะอุ้ยปลาเก็ดปลาเล็กใหญ่ป่อชม ร้อนพูนตังเข้มตังตู่มาเลยมือม <an> ือบ <an> ่อยนอนเลยบ่มือม oh, okay, okay, <t> ือเออเอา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 ป๋าสุปบาดเดียวเลยนี่เดียวเราเสียมองบ่พวกเขามองไงมองโอ้จะจะอยู่ช่วงกินไาฬนั่นบอโอ้พุ่งดึกเหมือนโอ้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าสุปีกายนี่พวกเขาได้อยู่ในหลายได้ตึกแห่แบบนี่แหละ อุ้ยพี่น้องเลยไปไปสิหาวิธีความไป็นคยางไปท่านี่แหละความใจหรือบ่อเอ้าเอออ๋อน่ยเลยรย นี่ย่างไปทีเทียงลังนี่มาเอาตัวหนึ่งปีแล้วสลีเอาไว้ในจุดนี้นขาดมาเลยโอ้ที่น้องวสิสอนปลาเนี่ยสลีเฮ็ดไว้สิสอนเอาปลานในจุดน้ำตกนั่นแหละขาดมาแล้วขาดมาเลยก็เลยยืมยืมแห่เข้ามาเลยยืมแห่เข้ามาเลยยืมยืมแห่คนหู้จักในเทียงนาทีสลีผักตัวนี้ไว้เมื่อ่วงปีกายนั่นแหละ อยู่ให้เขามาอันนี้ทองพุ่นตึกสรุงนีม่ม่านบ่เ,เดชรีล่องตึกแหวุ่งจะวอนนี่เปอน้องชักหวาดหนึ่งโอ้ยขันปลาถึงาถังกระทึกอยู่อันนี้อันนี้ชิชอนเนาานะขันตึกแหกระึกอะไรวอนน่ะเนาะนำมันแห่เด้ชอนนะ hết cặp đặt chọc này lại này à, pin bung lên nè nè pin này, nè mmm nè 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 cái gì nè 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 rồi nè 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 vậy nè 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 khoang cái đó phản à phản cho nên mẹ ôi nằm hết วิธีนี่เ่อได้แก่แก่ขึ้นวันนี้กูขึ้นนั่นแห่นี่ตึกเอาวันนี้โอ้ยเออนี่คุณได้ป่าวจับเอาเลยก้มยืนเลย อตอนนี้สใสมนน่มองก่อนเลยแหละมองซื้อมาพี่น้องด่างหนึ่งเก้าสิบพันกิจเก้าสิบห้าพันใส่มองเบ้งพี่น้องอว่าซื้อมาบอลนี่มองด่างหนึ่งนะน่าจะสามห้าเมตรหรือสามสิบหรือห้าสิบเมตรนี่แหละน่าจะห้าสิบเมตรมองดังเนี่ยใส่มองนะบันนี้นี่แหละพี่น้องมัดไดนี่แล้วด้วบนนี้มองด่างหนึง่งดังใหญ่เลยก็คือยาวเลย ใส่ไปที่นี่แหละมองมดเลยดังนันมีแต่ซีดพายเฮือกับคืนมันหลอดเก็บหอย,โ,ยโอ้ยสามโตเลยหลอดเก็บหอย,ยอาไปจีก่อน,อนโต ไยหอยปังอะไรพี่น้อโตเด็กด็กอ่ะยงทุกวงก่อนพี่น้องเอาไปกินกับอาหารอ้ข่าวคนนั้นพี่น้องนี่ อ้ยเต็มเลยนี่ก็อีกหนึ่งเลยอันนี้มาฮอดจุดนี้แหละพี่น้องมาพอสาบานเพิ่นห้าป่าคือกันเลยนี่นี่เดยเพิ่นดังดังไฟในจุดนี้เลยนี่ดิป่าเพิ่นได้นี่ก็ปุกบมาเพิ่นได้ลายจุดเลยพี่น้องนี่เพิ่นดังไฟเพิ่นน่าจะ นั่งเผาในจุดนี้แหละฐานำขึ้นนะโอ้มาดูมาดูมาหอที่พักเที่ยงพี่น้องบ้านนี้สรีดังไฟเมื่อกี้ก็ลุกเลยแล้วลก็เสด็จทำอาหารตรม้มของทงอันนี้ต้มอันนั้นก่อนพี่น้องต้มพักก่อน

มักพิดใส่แบบนี้เลยนะพี่น้องอันนี้จีจีป่าก่อนพี่น้องจีป่านี่นี่เลยป่าที่ใดยังบริยาม่องนะพี่น้องคันยาม่องก็น่าจะได้ป่าลายอยู่แต่ถึงโตสองโตอยู่นี่ ผลงานสอนน่าจับเอานะอันนี้ของก็ุงแต่งอะฮะพอดีล่ะนื่งกอบวันนี้สุดแล้วสุบแล้ววันนี้หดแล้ว ตมตมผักบงต่อเลยอ่ะนี่ก uh, ินข้าวพี่น้องมาเอ้ายบันี้มากินข้าวก่อนแล้วจังิสด้ ายามมงยามยังไปคำคัมหมดแหละพี่น้องไปบันนี้หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วก็เลาะกลางคืนนิดแ่บันนี้เลยเลาะไปเบิ้งบนปลาขึ้นอีตอนกลางคืนนี่น้ำนนนนนนขึ้นนลพี่น้องน้ำขึ้นแล้ว

ยังในตีนเนาะโอ้โดดเลยโอ้โอ้ถูกไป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 ผสมดีเนาะผสมดีไปนะหาชาวมุมซาบีอ่ะตาเฉียบมาหนิโอ้ดังเชียวแค่ชาวซีมซาบีอ่ะกิไปได้ไปได้โอ้ถูกโอ้บินงที่ จับปยู่้านฝาไลโตอยู่โอ้โหติดปลาดุกร้อมเนปลาดุก บนห้องห้องเลยเราไป๊ะสวยจ้ะมีหนูได้ปลานี่ปลากดกดตัวหนึ่งปลาขาวตัวหนึ่งนี่แหละได้หนึ่งอันตัวน้อยอึจ่ะตัวน้อยก็ชื่อครับโอ้โหน้ำแห้งพี่น้องเอาหยาบนะคุณที่มันกับ บ่อนั่นนะแฮ่กะบ่เหมาะโอ้ขันเดิมงานให้แก่โก้งานให้หรอตึ๊บเอาอีกบ่เนี่เอาแฮดึงไปบอลน้ำตกนี่ยงๆนะก็เลยเอาวิธีนี้อีกบ่เนี่เอาระวังด้ห่วยน้ำลึกนี้หรอตอนเฮ่อหน่ะเอาเอาลุ้นน้ำกันบ่เนี่ น้อย่ามองมาหนิโอ้โหถูกเชื่อี่เลยนี่ตอนนี้ตอนนี้ไปยามองแล้วพี่น้องตอนนีหนิสิไปยามองตอนนี้จหจุดนั้นนะไปยามอง เพราะว่าในอันนัน้นน้ำไหลแหงอยู่บนน้ำตกบนจับป่านะ้ำไหลแหงก็เลยมาอย่ามองอีกบนันนี้อันนี้ถือปลาปลาเลกไก่พี่น้องอันนี้ปลาเลกไก่นี่ตัวตัวนี้ตัวใหญ่เลย ไอ้ตัอ๋อชอยามแบบกลางคืนนะตอนนี้น่าจะสิบโมง่แหละสิบโมงคนงานพี่น้องนี่อ๋ชอชอถืกดูนี่กูออกนี่ก่อนกูป่าก่อนพี่น้องบัดน,นี้อันนี้แกะออกป่าก่อน ปลาถึกมองเบืบ้องตอนท้ายนี่ได้จะโตนะอันนี้มองนี่ใส่ทมบิดแล้วก็ยามเที่ยวทมบิดเลยอันนี้นะเดี๋ยสิลองอันนั้นเบื้องจะหน่อยใส่ปลาเบื้องจะหน่ไซไซอยใส่ใส่อีกรอบหนึ่งพี่น้องลังจากที่ยามไปแล้วก็ใส่ต่อเลยนี่แล้วจังดึกๆตอนคากลับแหละจังสีได้ยามอีกบางทีก็สะได้เมื่อนะบางทีก็นอนท่าเบิ้งพวกแหละพี่น้อง คันปลาขึ้นบอน,น้ำตกกสิอ่อคันใดปลาและ้วกะสิเมื่อแเพราะว่าคุณและกว่าน,นี่นี่แหละผลงานเออได้ก็ได้เพื่นเราเนี่ยน่าจะอยู่ในสิบกว่าโตัวะโตก่อนสิบหกตัวเอาเพี่นอ้อง ดกตามลงมากี่นงนี่นี่ตกลงลงมากเลยโอ้หลายตัวเลยะเอะไรเจ้าบอก

yeah I go เป็นปลาที่ได้น้ำหลังนะก็จะวัวไปบอนเก่าบอนหมูปลารวมทางปลาทึกมองพอมในท่งทมทนะิตร่ะตกเฮียไล่ไปกับสายน้ำแล้วพี่น้องทงทีมีท,ง,ท,ง,ทงลักษณะนี้นะในหั่นกับมีปลาได้ทมิตรก็ยุหั่นแหละแต่ว่าไล่ไปตามกระแสน้ำหมดเลยตกแต่เอวนะ ตอนนี้ได้ปลารวมทั้งปลากระมองกับปลาจับเห็นน่าจะสี่ห้าโลเพื่อละนี่ยไปบันนี้ย่างไปที่พักในเที่ยงเที่ยงหน้าแล้วี่น้องบันนี่ไปบันนี้ไปจีปลาดิ้นกันตอนเวลาดึกๆที่พักโอ้ยโอ้ปลาพีเบิ่งเวลาตอนนี้ก็หนึ่งโมงแล้ว สองนาทีลหนึ่งโมงสองนาทีหลายจแล้วมันแอ๊ดใส่เงี้นงนี่แหละตอนนี้สิปีงปลากินลิ่นก่อนพี่น้อง กินลิ้มก็กินแทนอะอยากเข่าเลยเอา้าอันนี้ปลาคอมาจะใส่เนี่โอ้ปลาคอดอนมาแล้วนี่ปล<ะ>าปิง้งบันห้สุกแล้วอันนี้ต้มน้ำมอนอืบรรยากาศตอนนี้น่าจะหนึ่งโมงกว่ากว่าเกือบสองโมงแล้วนะตอนนี้